ห้องนั่งเล่นบ้านมิ้น มิ้นกับต้นกำลังดูหนังกันอยู่ แบบลับๆมิ้น เสียงเบา ห้ามเสียงดังนะ ถ้าแม่รู้ตายแน่ต้น ก็แม่เธอบอกไปต่างจังหวัดไม่ใช่เหรอมิ้น ใช่ แต่แม่ฉันไม่ไว้ใจใครไง เสียงประตูหน้าบ้านไขกุญแจ แกรก มิ้น ตกใจสุดขีด แม่กลับมาแล้ว ต้น สะดุ้ง แล้วเราจะทำไง มิ้น แกล้งหลบไว้ก่อน เดี๋ยวฉันจัดการ แม่เปิดประตูเข้ามา แม่ ทำไมไฟในบ้านเปิด รองเท้าคู่แปลกๆใครวางไว้ มิ้นวิ่งออกมาหน้าตาตื่น มิ้น แม่ มีโจรขึ้นบ้าน แม่ หา มิ้น หนูได้ยินเสียง แล้ว ก็มีรองเท้าแปลกๆด้วยหนูเลยโทรแจ้งตำรวจแล้ว ตำรวจมาถึง เพื่อนบ้านมามุง ต้นยังแอบในตู้เสื้อผ้า หน้าซีดตำรวจ ตรวจทั่วบ้านไม่มีใครครับแม่ หรือว่าโจรมันหนีไปก่อนแล้ว มิ้น แกล้งสะอื้น หนูกลัวมากเลยแม่ฮือ ตำรวจเดินไปเปิดห้องเก็บของ พบต้นนั่งตัวสั่นอยู่ ตำรวจ นี่มันโจรตัวจริงหรือเปล่า มิ้น ไม่ใช่ค่ะ เขาเป็น เพื่อนหนูเองแม่ เสียงเย็น งั้นที่โกหกว่ามีโจร ก็เพราะจะปิดบังแม่สินะ มิ้น หนูขอโทษ หนูกลัวแม่จะผิดหวังแม่ ผิดหวังนะใช่ แต่ที่แย่กว่าคือหนูเลือก โกหก ทั้งที่เราคุยกันตรงๆได้แม่ แล้วก็อีกอย่าง มีของบางอย่างในบ้านหายไปจริงๆตำรวจ จริงเหรอครับ แม่ เดินไปหยิบกล่องเก็บเงินที่ถูกเปิดทิ้งไว้ เงินในกล่องนี้หายไปเกือบ 5,000 แล้วใครเอา ทุกคนหันมอง ต้น หน้าซีด ผมเปล่านะครับ มิ้น เริ่มไม่แน่ใจ ต้น